อิหยังน้อบาดนี้
<laughs> ขัดของมา
ฝนตกครับพี่น้องครับ โอ้ย เอาอีกละ นายศาสตร์ พายุเข้าอีกแล้ว จังหวัดอุบลราชธานี พายุเข้าครับ แม่ออกค้ำกำลังเฮ็ดแนวกินเช้า
เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ด ซักผ้าบ่ได้ซักผ้าเต็มที่หนึ่งเนาะ
ล้างเห็ด
ล้างเห็ด
เห็ดบด
เห็ดบด
ว่าสิแกงเห็ดบดครับ เห็ดบด บ่เห็ดขอน
บ่แม่นเห็ด
นี่ล่ะเห็ดบด ล้างซะก่อน ไปเห็ดบดมา กำลังสิแกง ฝนก็ตก โอ้โห ฝน
ขาใหญ่ดีนะ
ฮะ
ขาใหญ่ดี
ดอกงามเลย แกงกินใส่น้ำเอาเจาะหน่อยๆ ล่ะ
ว่า
พริกลงครับ ปลาแดกหอมๆ ใส่พร้อม
นอน นอน
ฝนตกบ่เซาเลย พายุเข้า พายุอิหยังเกาะ เขาเอิ้นพายุอิหยังบ่ จำบ่ได้ โอ้
มีเจ้าของด้วย เห็นเจ้าของ
ใส่ไปโลด ใส่อีกหน่อยหนึ่ง พอ พอ หน่อยหนึ่งพอ เออ ซาว ซาวใส่อันนี้ แกงเห็ดขอน ใส่น้ำเอาเจาะ ให้มันสะเด็ดน้ำนี่เด้อ น้ำมันหลายอยู่นี่ บ่ใส่น้ำหลายเด้อครับ แกงเห็ดขอน เห็ดบด เห็ดบด น้ำเอาเจาะครับ พี่น้อง แซ่บๆ นี่
ใส่ลูกโดดไปสามหน่วย
บ่ ใส่แบบน้ำเอาเจาะ มันฟดขึ้นก่อน จักหน่อยก็ขึ้นแล้วล่ะ
จักหน่อยก่อน มันสุกก่อน
แกงแซ่บๆ ลง ผักอีตู่ลงครับ ผักอีตู่มัดละ 5 บาท โอ้ โคนบัดนี้ครับ แกงน้ำเอาเจาะ แกงเห็ดบดใส่น้ำเอาเจาะ ซิมเบิ่ง นัวบ่ บ่นัว น้ำปลาลงอีก คน โอ้ แกงเห็ดบดนะครับ พอดียัง อ้าว ตักใส่ถ้วยกินเท่านั้นตั๊ว เรียบร้อยครับ แกงเห็ดบดครับพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ พู้นน่ะ ควันห่วยๆ เลย นั่นแหละ เอาละ เอาละ ซดพอฮ้อนๆ นะซื่อ แกงเห็ดบดแซ่บๆ ครับ โอ้ ดอกอ่อนๆ น้ำออเจาะ ฮ้อนดีปานหยัง
ดอกปลา
โอ้ แต่ดอกอ่อนๆ เนาะ โอ้ แซ่บๆ นำกันครับ เมนูมื้อนี้ อ่อนคัก เห็ดบด
ซดฮ้อนๆ เข้ากันกับฝนตก